ลูกโลกที่แสดงทวีปเอเชียออสเตรเลียไทยปะทะอเมริกา สงครามใหญ่จุดติดแล้ว โลกจับตาทุกวินาที บทนำจุดเริ่มของความตึงเครียด สถานการณ์โลกในปี 2025 ร้อนแรงขึ้นทุกขณะเมื่อความสัมพันธ์ ระหว่างประเทศไทย และสหรัฐอเมริกาเข้าสู่จุดแตกหักเหตุการณ์เริ่มปะทุจากความขัดแย้งด้านยุทธศาสตร์ ในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกการแทรกแซงทางทหาร และผลประโยชน์ทางเศรษฐกิจที่ซ่อนอยู่เบื้อง หลังทำให้บรรยากาศการทูตที่เคยราบรื่นกลายเป็นพายุเงียบที่รอวันปะทุ ความขัดแย้งทางยุทธศาสตร์ในเอเชีย สหรัฐอเมริกามองว่าเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ เป็นจุดยุทธศาสตร์สำคัญในการคานอำนาจจีน การขยายอิทธิพลทางทหารและเศรษฐกิจของไทย ซึ่งมีพันธมิตรแน่นแฟ้นกับจีนทำให้วอชิงตันเริ่มมองไทยเป็นคู่แข่งมากกว่ามิตรการซ้อมรบการตั้งฐานทัพ และการเคลื่อนกำลังในพื้นที่ใกล้ชายฝั่งไทย กลายเป็นสัญญาณเตือนของการปะทะในอนาคต จุดชนวน เหตุการณ์ในทะเลอันดามัน เหตุการณ์จุดประกายความขัดแย้งเกิดขึ้น เมื่อเรือรบสหรัฐเข้าสู่เขตน่านน้ำที่ไทย ประกาศเป็นพื้นที่หวงห้าม เพื่อปฏิบัติภารกิจพิเศษไทยมองว่านี่คือการละเมิดอธิปไตยอย่างร้ายแรงกองทัพเรือไทย จึงส่งเรือฟริเกต และเรือดำน้ำเข้าปิดล้อมบรรยากาศในทะเลอันดามัน จึงตึงเครียดถึงขีดสุด การตอบโต้ที่รวดเร็ว เพียงไม่กี่ชั่วโมงหลังเหตุการณ์สหรัฐตอบโต้ด้วยการส่งฝูงบิน F-35 และเรือบรรทุกเครื่องบินเข้ามาในพื้นที่ขณะที่ไทยเรียกระดมกำลังทหารทุกเหล่าทัพทั้ง JAS 39 Gripen F-16 และระบบป้องกันภัยทางอากาศระยะไกลการประกาศเตือนภัยขั้นสูงสุดถูกส่งไปยังหน่วยงานทั่วประเทศ การเคลื่อนไหวของพันธมิตร จีนและรัสเซียออกแถลงการสนับสนุนไทยทันที โดยพร้อมส่งยุทโธปกรณ์และข่าวกรอง เพื่อช่วยเสริมกำลังในขณะที่ญี่ปุ่น และเกาหลีใต้ ซึ่งเป็นพันธมิตรใกล้ชิดของสหรัฐออกมาเตือนว่า หากสถานการณ์บานปลายพวกเขาอาจเข้าร่วมภารกิจร่วมกับวอชิงตันทำให้ภูมิภาคเอเชียกำลังกลายเป็นเวทีปะทะของมหาอำนาจโลก การปะทะครั้งแรก เสียงระเบิดและกระสุนดังสนั่นในทะเลอันดามันเมื่อกองเรือไทย และสหรัฐปะทะกันครั้งแรกกองทัพเรือไทย ใช้จรวดต่อต้านเรือรบชนิดล่าสุด ที่มีระยะยิงกว่า 300 กิโลเมตร ยิงถล่มเรือพิฆาตของสหรัฐ ขณะที่ฝูงบิน F-35 ของสหรัฐโต้กลับด้วยการโจมตีจุดยุทธศาสตร์ใกล้ฐานทัพเรือภาคใต้ การปะทะครั้งนี้แม้กินเวลาเพียงไม่กี่ชั่วโมงแต่ก็เพียงพอให้ทั่วโลกจับตาสถานการณ์อย่างไม่กระพริบตา ผลกระทบทางเศรษฐกิจและสังคม ตลาดหุ้นทั่วโลกผันผวนอย่างรุนแรงราคาน้ำมันและทองคำพุ่งสูงขึ้น ทันทีการค้าระหว่างประเทศหยุดชะงักเส้นทางเดินเรือในช่องแคบมะละกาถูกปิดบางส่วนทำให้เศรษฐกิจโลกสั่นคลอนอย่างที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนภายในไทย เองประชาชนหลายล้านคนต้องอพยพออกจากพื้นที่เสี่ยงการใช้ชีวิตประจำวันเต็มไปด้วยความกังวลและความไม่แน่นอน การทูตที่พังทลาย ความพยายามเจรจาของสหประชาชาติไม่สามารถหยุดยั้งสถานการณ์ได้ เนื่องจากทั้งสองฝ่ายต่างยืนยันจุดยืนของตนไทย ยืนยันว่าเป็นการปกป้องอธิปไตยขณะที่สหรัฐ อ้างว่าการปฏิบัติการของตนเป็นการรักษาเสถียรภาพในภูมิภาคความไม่ลงรอยนี้ยิ่งทำให้ช่องทางการทูตปิดตายลงทุกขณะ การขยายตัวของสงคราม เมื่อการปะทะขยายไปยังน่านฟ้าและไซเบอร์ความเสียหายเริ่มลุกลามอย่างรวดเร็วการโจมตีโครงสร้างพื้นฐานดิจิทัล ทำให้ระบบการสื่อสารและพลังงานในหลายพื้น